ไม่มีอะไร ไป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  ไปครับเด็กๆนะครับเคลียร์ให้เรียบร้อย
ฮะ
บอกคอยบอกว่าคอยว่าบ่บ่ต้องเอาลงดอกเพราะว่าโอกาสหน้าเขาดีเขาเขาสิเฮ็ดยากบักเลย
เนี่ย
ขอเสียงคนไม่ใจร้อนหน่อยครับ
บอกกันเนาะเอาคลิปนี้ลงอ่ะโอกาสหน้าเขาจัดยากเลยจัดจัดยากแท้
คลิปใด
ฮะ
คอยบ่ได้ถ่าย
เด้คันไทยเราลงนี่ยาก
คอยสิถ่ายเจ้านี่แหละ
ต้องไปขอในอำเภอต้องไปขอหยังแท้ต่อไปหน้าอีหลีข่อยเคยถือกอยู่สาคำ
กลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยว
ไป
เขาหมายหัวเจ้า
โอ้ยมันมาเลย
นี่นี่นี่เดี๋ยวผู้หมายนี่เออ หอมในหอมโชว์นะ
อีกทีหนึ่งครับ
เว้ย
โอเคโอเคครับเดินทางกลับบ้าน
อันนี้ก็ไม่ได้สนใจโลกยังเลย ยืนกินอยู่มับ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 ตั้งแต่มาไหมเอาอีหลี
นะครับเมื่อกี้เข้าใจผิดกันเล็ก
ได้กี่คลิปแล้ววันนี้
ไม่รู้ว่าไม่นับ ถ่ายอย่างเดียวถ่ายที่ไป
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวอยู่แต่ว่าไม่มีแก้ว เออมีมีมีดไหม ผมอยู่ใกล้ๆได้ยินชัดเลยเสียงหมัด
จำมาเลยไอ้เสื้อดำ
ห้ามลงนะเมื่อกี้ใครถ่ายอะไรห้ามลงนะ
นี่อยู่นี่หมดแล้ว ลูกเสียอยู่นี่หมดแล้ว
ใครถ่ายห้ามลงเด้อ
เอ่อ ไม่ไม่ถ้าลงอ่ะโอกาสหน้ายากเลยเลย
ยากยากยาก
ยากเลยเลยเราจะจัดงานแบบนี้คือยากเลยอ่ะถ้าใครเอาลงอ่ะ
อ่าขอถามนิดหนึ่งครับ เบียร์ผมอยู่ไหนครับ
แก้วมาหน่อยดิไปหาไปหาเก็บแก้วเก่ามาหน่อยดิเรามาล้างเอา
โอ้ยเจ้าก็
สองคนนี้เมาเหรอเนี่ย ผัวเมียคนนี้ไหม
ไอ้ฉันไม่เท่าไรแล้วแต่เพื่อนฉันมันไม่ยอม ฉันไม่เคยเท่าไรเลยเพื่อนฉันไม่ยอมนะ
ตีกันแล้วตีกันแล้วเอ้า ตีกันแล้วตีกันแล้ว โอ้ยจบ
รถแห่นะ
อันนี้คนอยู่นะ
เดี๋ยวเขาเขายังไงต่อนี่
เขาจะ
ให้เด็กกลับก่อน
กุญแจรถอยู่ใส่
ผมบอกเลยผมจะพาขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านผมไม่ยอม เอาเสื้อขาวคนนั้น
เสียเสียตัวว่ะเสียตัวว่ะ
ใช่
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วอย่าให้พี่ลุกพี่ลุก
ไปแซกนั่งพอแล้ว
โอ้ยผู้สาวผู้สาว ผู้สาวตัวนี้ ผู้สาวอันพัทยาเด้ ที่เจ้าไปจับมือเขาย่างกันน่ะ
กันนี่ละดูดข้อข่อย
นั่น
ผู้นี่ละดูดข้อข่อย
รถแห่สองคันวัยรุ่นเยอะมาก ไปมีเรื่องกับใครหรือเปล่าเนี่ยเราอะ
มีค่ะ
ฮะ
มี
มีเรื่องกับใคร
กับเสียท็อป
นี่เหรอ จัดเลย
เสียท็อปไม่แบ่งไงเมื่อกี้เดินจูงขึ้นเวทีเลย
แลบลิ้นแลบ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 อยู่
โอ้
มือมือหนุ่มบ่เขาวะลูกพี่ดมมึง
เหม็น
ไม่
ไปกำหำเหี่ยวเมื่อวานเนี่ย
ไม่ พอไอชุดหลังขึ้นนะไม่มีใครอยู่บนรถเลยสักคน
เป็นผู้สาวไปแล้วบายบายผู้สาวแน่นั่นผู้สาวไปแล้วนั่น
นี่เหรอผู้สาว
เออ
นี่นะ
เออ
เดี๋ยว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 
เราแล้วบอก ไหนเบอร์โทรอยู่ไหน
กินอะไรครับ ฮะ
อุ้ยเหยียบเท้าเหยียบเท้า
ทำเล็บอยู่ที่ไหนครับ พัทยา โอ
เอาระบุซ้อยและที่ตั้งนะครับผม
ตรงไหนครับพัทยาเหนือหรือใต้
อายุเท่าไหร่อ๋อถามหน่อย
ยี่สิบเจ็ด
โอ้ หน้าอ่อนมาก
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะเล็บพังก่อนไป
นึกว่าสิบแปด
เขายี่สิบเจ็ดเทียบกับกูยี่สิบเจ็ดมา
พัทยา กูว่าหืนไปแล้วไอ้พวกช่องเนี้ย กูว่าหืนแล้ว
เฮ้ยนี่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 
ดูดูดูคนละครอบครัว คนละครอบครัว
แจกสติกเกอร์เข้าก่อนอย่าไปอย่าไปโอ้สติกเกอร์ไม่ได้แจกเลยเว้ย เออ
จะแปะรถดำสวยๆครับ
เออสติกเกอร์ไม่ยอมเอาเลยโอ้
ไม่อย่าไป
ได้ไหม
ได้หลายก็มูล
เดี๋ยวบายหลายกูมูมาเต้
เออ
งามเนาะ
จะดมจะดมมึง
<laughs>
ไปไปกำหำเดียวเมื่อวานนี่
ถ่ายทำไมหนู วันนี้ทีมงานยูทูบเบอร์เยอะ มา
เอาพี่วุฒิพี่วุฒิพี่วุฒิ พี่วุฒิ โคโยตี้ฝากมาให้ โคโยตี้ฝากมาให้
อ๋อกินแล้ว
เออ
อร่อยดี อันเนี้ย เอามาจากรถเบนซ์
ไหน
เอามาจากรถเบนซ์
โคโยตีฝากมาให้ ที่เก็บมาบังหันน่ะนะ <laughs> เอาไปฝากคุณนินเอาไปฝากคุณนิน
ครับ
ของผู้ใด อ๋อที่อันนี้ทีมงานชายใหญ่ นี่ค่ะ สวยมากเลย ฮิโน่ฮิโน่อันนี้เป็นยางก้าวนะคะแปลงหน้า เงามากเลยค่ะ อันนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนะคะแต่ว่า เอามาออกงานก่อนค่ะ
จานหน่อย
ฮะ
จานหน่อย
สวย
ไม่ได้
วิจารณ์อะไร
ฮะ
ใส่กันชนไม่ตรง
ไม่มันไอ้นี่
มันแงนขึ้นอ่ะ
ใช่มันแงนขึ้นรู้อยู่
ต้องไปคลายน็อตแล้วก็ตั้งใหม่
ใช่ใช่ต้องไปขาย มาแบบรีบๆเนาะ
พี่จะทำสีอะไร
ฮะ
สีขาว
สีเหย
สี ต้อง
วิจารณ์หน่อย
จะวิจารณ์ยังไง
วิจารณ์นะ
ก็วิจารณ์แล้วว่ากันชนมันไม่ตรง
วิจารณ์หน่อย อ๋อกันจนไม่ตรง
<laughs>
เดี๋ยวไปลองแหวนเอาไม่เป็นไร
ยังรอน่ะ
แต่ดูข้างหน้าก็ไม่รู้หรอก ต้องดูข้างๆถ้าดูข้างๆเนี่ยกันชนอ่ะมันจะ
เออมันต้องดูข้าง
มาหน้านิดหนึ่ง
แล้วฝั่งข้างอะพี่จะแปลงอีกไหม
น่าจะซื้อบันได
ตรงชายใช่ไหมตรงชายอะ
น่าจะซื้อบันไดมาใส่ บันไดสามหกศูนย์
ตัวปิด จะมีตัวตรงปิดน่ะ ยีไอ้มันจะมีแบบ
เดี๋ยวมาถาม เอ่ออีกกี่วันจะเสร็จ
ชาย ชายล่างเนี่ย
ครับถามดูไม่รู้หรอกครับนี่
ชายล่าง
รีบรีบรีบไหมครับไม่รีบครับนะเรื่อยๆอ๋อเรื่อยๆเป็นรถขายโอ่งใช่ไหมอ๋อรถดำใช่ไหม
ก็ใกล้เสร็จแล้วเด้
คุณดูยังไงเป็นรถไถโอ่งเนี่ยอ๋อก็ว่าไม่รีบเนาะ
ก็ใกล้เสร็จแล้วไม่ใช่นี่
นะ
เนี่ยก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเออ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเสร็จแล้วอีกไม่กี่วันก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาไปทำ ทำสีที่ไหน อบอุ่นใจแล้ว อยู่ไหนนะอบอุ่นใจไง
อยู่นี่นะตะปัง
เพราะว่าเราไม่ไปทำไกลหรอก
ขี้เกียจไปเฝ้าเนาะ
แต่อูบุญใจเขาก็ทำดีอยู่เด้
นี่ แพงไหมพี่ถ้าถ้าทำทั้งคันนี่แพงไหม
ว่าน่าจะลด น่าจะสองหมื่นห้า
เขาเขาพ่นทรายไหม
ไม่ไม่ต้องพ้น
บอไม่ต้องวน เด็กไม่พวกนี้นั่น
พ้นทำไม
หูยูถ้าถ้าเป็นไอ้ที่เราเอาไปทำใหม่นะ
ไม่ต้องพ้น
คันเก่าคันเก่าไปทำสีใหม่อย่างนี้น่ะเขามีไหมเขามีเครื่องพ่นไหม
ไม่มีไม่มี
เหรอ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จครับ
เงา
ไปไปส่องหน้านี่มีสิวเปล่า
มีมองเห็นเลยน่ะ
ไปส่องได้มีสิวเปล่า
เอาตาแตก
เงาจริง
เงาข้างหน้าไม่มีสีตัด
นี่แหละ เตรียม
ไม่มีสีตัดครับ
ดูไฟอ่ะ เขาสวยอ่ะ
ถ้าดูข้างหน้ามันก็โอเคอยู่นะแต่ว่าเวลาเราไปดูด้านข้าง กระจกมันจะหงายมันหงาย แล้วก็จับ มาแบบติด อู้แต่ขับดีเดียว
นิ่มบ่
โอ้ย ขับนี่ไม่ไม่เหมือนรถยางแปดเลยนะ
นะ
ใช่มันแบบ ขับสนุก
เนาะ
อืม
ผมจะหายางเก่าเหมือนกันนี่
ขับสนุกมากจริงบอกตรงเลยขับสนุกมาก
ประหยัดไหมพี่
ฮะ
ประหยัด
ประหยัด
ไม่เครื่องเครื่องมันดีด้วยนะคันนี้
เครื่องสองสี่ศูนย์เงียบ
นั่นแหละเครื่องเงียบเกียร์ใหญ่ด้วย
ใช่
มัน
หลอกพอดีเลยแหมที่เราขับแหม
นั่นแหละ
เกียร์เกียร์หนึ่งก็ก็พอดีเกียร์ถอยก็พอดีน่ะ
ไม่ถ้าถ้าต่อไว้ลากลูกอะสบายเลย
ได้ลองขับดูวะเดี๋ยวขึ้นไปลองเอง
เบียร์
เฮ้ย
ฮะ
เออมันจะขึ้นเทเลอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้กูถ่ายตรงนี้แล้วกันติ ไปเลยไปเลยไปเลย เขาจะเอาอีแตนขึ้นเทเลอร์ สิบสองล้อ ดูดูเสียง
แต่เวลาเบิ้ลเนี่ยไม่หอนหรอกเวลาขับ
อืม พอล้อสูงอ่ะเหรอ
ใช่แล้วก็ ถามว่าความกว้างก็ต่างกันนิดเดียวครับ
อืม
กว้างต่างกันนิดเดียวเอง อย่างรถนี้เข้าได้รถผมก็เข้าได้เหมือนกัน ต่างกันไม่เยอะแค่ รู้สึกว่าเข้าที่แคบ ฮะ ลงเบรกมือก่อน
ยกยกด้ามโชว์หน่อยครับยังไม่เคยเห็นยกด้ามเลย เอายกด้ามโชว์หน่อยยกด้ามโชว์หน่อย
ยกไม่ได้
เอาทำไมยกไม่ได้
ยังไม่ได้ต่อ
โอ้ยังไม่ได้มีกระบอก
ใช่ มีแล้วก็บอกเลยว่ายังไม่ได้ต่อชุดน้ำ
อาเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ